มาดูการตั้งโจทย์คณิตศาสตร์เพื่อ พื้นฐานเพื่อฝึกฝนตนเองนะครับ EP ที่ 14 เรื่องการถอดรูทหรือรากนะครับเอาเฉพาะรูทที่นี้ นะที่เป็นแบบ รูทเขาเรียกว่า รากที่สอง นะรูทแบบนี้เอารูทง่ายๆนะครับ ถอดรากทำยังไงนะ เอาสัก30 ข้อพอแล้ว นะครับ ถอดรากตั้งแต่ รูท1จนถึงรูท30ก็ยังดีนะครับ รูท1เวลาถอดรากแบบนี้นะครับ คือเราต้องหาตัวเลขนะครับที่คูณกัน2ตัวรากที่2ก็คูณกัน2ตัว1ก็คือ1คูณ1พอได้2ตัวปั๊บ นำออกมา1ตัว นะครับ เอาส่วนรากที่2มีอะไรคูณกันได้2มั่งต้องซ้ำกันเลยนะ มีไหมครับ ไม่มี จำนวนเต็มแน่นอน ต้องเป็นทศนิยม นะครับ ก็ถอดไม่ได้ ก็ไม่ต้องตั้งโจทย์นะครับ นะ ไม่ต้องตั้งโจทย์ถอดออกมาเป็นทศนิยมเดี๋ยวมันมีวิธีการอีกมากมายหรือกดเครื่องเลขนะครับเอาที่มันถอดได้ รูท3ถอดได้ไหมอะไรคูณกันได้3มีไหม คูณกัน2ตัวกลมๆเนี่ยได้3ไม่มีอีก ถอดไม่ได้บางคนบอก1คูณ3ไง1กับ3มันเลขซ้ำกันไหมล่ะ ถ้าเลขซ้ำกัน มันก็ถอดได้เนี่ยมันเลขไม่ซ้ำกันก็ถอดไม่ได้ ไม่มีถอดไม่ได้อะเราก็ตั้ง รูท4 4มีอะไรคูณกัน2ตัวซ้ำกันมั่งก็มี2คูณกับ2ซ้ำกันปั๊บถอดได้เอามาคือตัว ถอดได้2อ่ะ เมื่อกี้ข้อที่อะไรอะข้อที่4เอาข้อที่5รูท5อะไรคูณกัน2ตัวได้5มีไหม ไม่มีแสดงว่าถอดแล้วเป็นทศนิยมเราไม่ตั้งโจทย์เราจะเอาถอดเฉพาะ ที่เป็น จำนวนเต็มก่อนฝึกเริ่มต้นนะครับ6รูท6อะไรคูณกัน2ตัวได้6อ่ะ2คูณ3ใช่ไหม2กับ3ตัวเดียวกันไหมครับไม่ใช่ถอด ต้องเป็นทศนิยมแน่นอน เราไม่เอา ข้อที่7รูท7ก็ไม่มีอีก ข้อที่8รูท8ก็ไม่มีอีกที่คูณกันได้8 4คูณ2ได้8มันไม่เหมือนกันอีก เพราะนั้นสิ่งที่ถอดได้แล้วเป็นจำนวนเต็ม นะมีตัวแรกที่เลย4 4เกิดจากอะไร เกิดจาก2คูณ2แสดงว่าตัวต่อไปที่มันจะถอดได้คือ3คูณ3คือรูทอะไร9ถอดออกมาได้3ตัวต่อไป4คูณ4คือรูทอะไร4 4 16ถอดออกมาได้4เห็นไหมครับ ตัวต่อไป4แล้วต้องเป็น5คูณ5 5 5 25ถอดรูทมาต้องได้5อ้าวลองไปฝึกมานะครับ ฝึกมาสักทำมาสัก30ข้อ นะครับ รูท9 16 25ไม่เอานะเอารูทอื่นมา เอาถอดแล้วเป็นจำนวนเต็ม ทำแบบนี้เลย นะครับทำแบบนี้เลย นะครับเพื่อเป็นการฝึกถอดรูทออกมาเป็นจำนวนเต็มนะครับ ง่ายๆนะครับลองฝึกดูชอบกดไลค์กดติดตาม กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจ เพื่อทำในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ